สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้าวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแอดมินสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พอกันแต่เศร้าจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูหน่อยนำในเด้อค่ะเด้อแนวทางรัฐบาลไทยฟื้นกันยั่งท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยสรุปเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทยบ่ถือคือกันขอโทษคุณพ่อคุณแม่อีพ่ออีแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนา เมื่อวานนี้ หลุดเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมลาวพัฒนา เขาแต่เหล็กเด่นเนาะค่ะเนาะ จับคู่บ่เข่าท่านผู้ชม ลาวพัฒนาเดี๋ยวท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมรัฐบาลไทยแอดมินขอเว้าเรื่องลาวพัฒนาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อเด่นแปดเก้าศูนย์เนี่ยท่านผู้ชมเลขเด่นแอดมินมั่นใจอยู่ว่าเลขเด่นสิมาแต่ว่า ไปเจาะไปที่แปดเนาะค่ะเนาะเจาะผิดพลาดไปเด้อท่านผู้ชมอ่าแอดมินเฮ็ดมันชนกันที่แปดเนาะค่ะเนาะแอดมินก็เลยเจาะให้คุณพ่อคุณแม่ไปที่แปดท่านผู้ชมเลขลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ออกห้าเก้าหกข้างล่างหนึ่งห้าเข้าไปที่เก้านะท่านผู้ชมเข้าไปที่เก้าเลขติดหนึ่งสี่สอง อ่าแอดมินบอมั่นใจเลขติดเนี่ยท่านผู้ชมเลขติดเนี่ย อ่าจับได้เก้าคู่เนาะค่ะเนาะบัดที่นี้แอดมินก็เลยไปนั่งเฮ็ดใหม่ท่านผู้ชมสำหรับสูตรลาวพัฒนาอย่าเผยอย่าพลาด บางงวดก็จับได้สิบสองคู่บางงวดก็จับได้สิบห้าคู่เฮ็ดเบิ่งมันเข่าเด้ท่านผู้ชม อ่าบางงวดเข่าบนล่างเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดหน้าแอดมินว่างให้ มันได้สิบห้าคู่แหมท่านผู้ชมอย่าฟ้าวว่าหลายเด้อท่านผู้ชมคันว่าหลายก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะเนาะหากอ่าท่านมีเลขเด่นเลขดับเลขตัดออกกะค่อยตัดออกเอาเด้อท่านผู้ชม อ่าแอดมินค่อนข้างมั่นใจเลขเด่นสูตรนี้แหมท่านผู้ชม เดินยาวอีหลี หลุดงวดเดียวท่านผู้ชมสถิติ สถิติเนี่ยหลุดงวด วันที่ยี่สิบสองเนี่ยท่านผู้ชม แอดมินก็บ่ได้ว่างเนาะค่ะเนาะก็เลยเริ่มมาว่างงวดวันที่ มื้อวานเนี่ยท่านผู้ชม หนึ่ง หนึ่งเมษาเนี่ยท่านผู้ชมเด่นแปดเก้าศูนย์เนี่ย มันก็กลับเข้ามาเด้ท่านผู้ชมกลับเข้ามาข้างบนเด้ท่านผู้ชม เลขออกหาเก้าหกกลับเข้ามาเป็นข้างบนละท่านผู้ชม ไปบนล่างเด้ท่านผู้ชมบัดที่นี้ เอาท่านผู้ชมงวดหน้าก็ล่องสู่ต่อ อีกจักตั้งเนาะค่ะเนาะ อ่าค่อยๆปรับสูตรเอาท่านผู้ชม เขาจะเลขเด่นลาวพัฒนา อ้าวท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทยกระลดนะคะเนาะเลขลาง จับคู่บ่เข้าเนาะท่านผู้ชมวันหนาสู่ต่อ อ่าลองเบิ่งไปเทละสูตรแล้วก็สังเกตเบิ่งแต่ละสูตรมาจับใส่กันเด้อท่านผู้ชมหากเฮาเบิ่งแบบละเอียดเลขมันบ่หลายเฮาก็สิจับได้อยู่เด้ท่านผู้ชมคันเฮาเบิ่งสังเกตดีๆรัฐบาลไทย เอางวดหน้าสูตรต่อนะคะเนาะ เฮาก็ไปโฟกัสแต่หลักสิบล่างเนาะค่ะเนาะ ไปมั่นใจหลักสิบล่างโพดท่านผู้ชม อ่ะงวดหน้าสู่ต่อกันท่านผู้ชมแล้วก็มีเรื่องสิแจ้งอีกเด้อท่านผู้ชม หลวงพี่ จากสำนักสงฆ์เมื่อวานนี่ เพิ่นส่งเลขมาให้แนวทางเลขรัฐบาลไทยนั่นล่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นก็บ่หลายเด้เพิ่นส่งมาให้แอดมิน น้อยๆเบิ่ง เดี๋ยวแอดมินสิเอาขึ้นหน้าจอให้เด้อท่านผู้ชม งวดก่อนนั่นส่งเข้าในกลุ่มอยู่ท่านผู้ชมเพิ่นส่งเลขมาเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นก็บ่ย้ำเนาะแอดมินก็ ก็เลยเสยก็เลย บ่บ่คิดพ้อนะท่านผู้ชม เบิ่งผู้เดียวแล้วก็แล้วเลยบ่ได้สนใจ บัดที่นี่ เลขออกมามันบัดดันไปออกเก้าศูนย์เลขของเพิ่นส่งมาเพิ่นก็โทรเพิ่นก็โทรมาล่ะเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อ ก็บ่ซื้อแล้วแอดมินก็เห็นเลขมันตรงกันเลขเพิ่นส่งมาให้มันเป็น หนึ่งเก้าศูนย์ไหมท่านผู้ชมแอดมินก็เห็นแต่แนมแต่หนึ่งเก้าแล้วท่านผู้ชมตามันก็เป็นแนมแต่หนึ่งเก้าเนาะเพิ่นส่งมาให้มันเป็นเลขสามตัวท่านผู้ชมหนึ่งเก้าศูนย์ แอดมินก็ เอาแล้วเลขตรงกันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า ก็ไปตัดเอาแต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งบ่ได้ส่งเข้าในกลุ่มบ่ได้บอกไผเลยบ่ได้บอกไผทั้งนั้นท่านผู้ชม งวดหน้าเพิ่นว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชมสิส่งมาให้ใหม่ละกะ ตอนนี้เลขกำลังเข้า มันสิเป็นช่วงเป็นปีเด้อท่านผู้ชมช่วงนี้เลขกำลังเข้าเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ ให้ฟ้าวเอาเพิ่นว่าจังซี่ท่านผู้ชมรอเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทย อ่าหลวงพี่จากสำนักสงฆ์เพิ่นส่งมาให้ท่านผู้ชม เพิ่นกำลังสร้าง พญานาค เด้อท่านผู้ชม งวดหน้าเฮารอเอาน้ำเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะเทื่อมันเข้ามันแม่นอีกท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางฮานอยมัดรวมกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้กะบ่ยอมหลุดเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เข้าไป สามตัวบ่เข้าท่านผู้ชมสามตัวบ่เข้า เมื่อวานนี้เด่นศูนย์และหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเด่นศูนย์และหนึ่งเจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชมหนึ่ง เมื่อวานนี้เข้ารอบ รอบฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อเข้าไปที่หนึ่งเด้อท่านผู้ชมศูนย์เจาะบ่แตกเนาะค่ะเนาะ วิ่งรูดหนึ่งท่านผู้ชม เข้าไปที่รอบแรกก็คือรอบพิเศษหนึ่งหกตรงๆเจาะแตกนะคะเด้อหนึ่งหกตรงๆเจาะแตกรอบพิเศษหากท่านใดที่ลงรอบพิเศษแล้วก็คือได้แล้วคือหยุดตามที่แอดมินหนูน้อยได้บอกไว้เด้อท่านผู้ชมได้แล้วคือหยุดก็จะไม่ขาดทุนนะคะ อ่า ถึงจะไปสิบห้าคู่วินบนลางบ่ขาดทุนได้ท่านผู้ชมสำหรับฮานอยมัดรวมเนี่ยเขาแทงในเว็บปกติก็เก้าสิบขึ้นอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะหรือว่าในกลุ่มในห้องอีหยังต่างๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิแทงแต่ว่าขั้นต่ำมันเก้าสิบขึ้นอยู่แล้วท่านผู้ชมสิบห้าคู่วินไปกลับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะตาละห้าบาทห้าบาทสิบห้าคู่วินไปกลับก็สามร้อยนะคะถ้าเราถูกห้าบาทเราก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบเฮาก็ยังได้กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ท่านผู้ชมไม่ขาดทุนเด้อค่ะเด้อ ได้แล้วก็คือหยุดหากท่านอยากได้หลายก็ร้อยห้าสิบกำไรท่านก็ ใส่ไปสิบบาทยี่สิบบาท หากท่านมีทุนหลายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอย่าลืมท่านผู้ชมมันบ่ได้เข้ารอบ พิเศษซูเมอร์เด้อท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้อง ต้องคำนวณแบบนี้ ต้องคำนวณให้ทั้งสามรอบว่ามีทุนเท่าใดเราต้องเตรียมทุนให้พร้อมรอบ พิเศษเราสิไปห้าบาทแม่นบ่ ถ้าเลขบ่เข้ารอบที่สองเราก็ต้องทบไปเด้อท่านผู้ชมทบไปสิบบาท รอบที่สาม ยี่สิบบาทได้ท่านผู้ชมจักสิได้กำไรนำท่านเฮาเอาสิบห้าบาทเฮาสิได้แต่ทุนเด้ ค่ะเฮาต้องใส่ตัวละยี่สิบพุ่นเด้ท่านผู้ชมบัดนี้ เฮาต้องใส่ตัวละยี่สิบบาทพุ่นเด้ท่านผู้ชมรอบสุดท้าย เฮาจักสิได้ ทุนคืนแล้วก็สิได้กำไรนิดหน่อยเนาะบัดที่นี้มันก็สำคัญอยู่ที่ว่าทุนเฮาเนี่ยท่านผู้ชมเล่นเลขฮานอยเนี่ยมันสำคัญอยู่ที่ว่าทุนของเฮาเนี่ยเฮาต้องเตรียมทุนให้พร้อมเด้ท่านผู้ชม มั่นใจได้เลยว่าแนวทางเลขแอดมินน้อยนี่ อ่า บ่หลุดต่อกัน หลายมื้อเด้อท่านผู้ชม หลุดบ่เกินสามมื้อถ้ามันหลุดแล้วอย่าเล่นให้เลขกลับเข้ามาก่อนจังเล่น มันเล่นได้เด้อท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ วี ไอ พี แตกบนล่างเด้อค่ะเด้อหกหนึ่ง มาสองรอบแล้วก็หนึ่งเจ็ดตรงๆท่านผู้ชม แอดมินดีใจกับทุกท่านที่ถือเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้แอดมินก็ ก็บ่ได้ว่างรอบจอบร้อยรอบจอบร้อยคันแม่นว่างเมื่อวานนี้ก็สิได้หาสองเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ว่าแอดมินตื่นขึ้นมา อ่ามันเลยเวลาแล้วแอดมินนอนหลับท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อวานนี้แอดมินอัดคลิปดึกท่านผู้ชม ก็เลยนอนหลับ ตื่นขึ้นมาฮานอยออกรอบที่สองล่ะ รอบที่สอง เบิดเวลาส่งเลขท่านผู้ชม อ่าก็เลยบ่ว่างเลยท่านผู้ชม มื้อนี้เอาใหม่ท่านผู้ชม อ่ะมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะคลิปนี้สิยาวแน่เด้อค่ะเด้อ เบาหลายอย่างหลายความท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะ มื้อวานนี้ท่านผู้ชมแอดมินว่าให้ระมัดระวังระวังแนวทางตัวเลขหลุดมื้อวานนี้บ่หลุดเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินก็อยากให้ระมัดระวังเด้อท่านผู้ชมระวังแนวทางตัวเลขหลุดนะคะ คนเฮ็ดเลขย่านเลขหลุดเด้อท่านผู้ชมแต่ว่าคนแท่ง บ่ย่าน แท่งอย่างเดียวท่านผู้ชมบ่เข้าใจคือกันฟังแน่เด้อค่ะเด้อแอดมินเตือนกับฟังแน่ให้ไปเบาๆแต่ว่ามื้อนี้ ก็อยากให้ระมัดระวังนั่นล่ะท่านผู้ชมเฮ็ดแนวทางออกมาแล้ว มันบ่เป็นตะลุดดิท่านผู้ชมมันบ่เป็นตะลุดเลขเด่นมันมาเต็มเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยท่านผู้ชมนี่ล่ะ คันแอดมินว่าจังซี่ เลขมันสิหลุดเด้ท่านผู้ชมคันบอกว่าให้ปล่อยใส่เนี่ยเลขหลุดเด้อท่านผู้ชมคันมือใดบอกระมัดระวังแน่กะบ่ยอมหลุดท่านผู้ชมมันสิเป็นจังซั่นล่ะ ระมัดระวังแน่เด้อท่านผู้ชมไปเบาๆนะคะระมัดระวังแน่วันอังคาร เลขเด่นจับวินนะคะสามสี่ห้า แปดเก้าสองนะคะ เด่นสามและสี่ บางคลิปก็เว้าสั้นบางคลิปก็เว้ายาวแน่นั่นละท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งนายกันเด้อ หากท่านใดที่บ่อยากฟังแอดมินเว้าก็เลื่อนคลิปไปท้ายคลิปเลยเด้อท่านผู้ชม คันฟังแอดมินเว้าก็สิรู้แนวทางเด้อท่านผู้ชมว่ามันไปจังใดมาจังใด สิเล่นจังใด สิบห้าคู่เวียนนะคะสามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า สามสอง สี่ห้าทุ่มแล้วเด้อท่านผู้ชมแอดมินอัดคลิปนี่สิปล่อยมื้ออื่นเช้าหมู่เขานอนหมดล่ะแอดมินก็ยังบ่ทันได้นอนแอดมินก็มานั่งเฮ็ดแนวทางตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่คลิปใดแอดมินเว้ายาวแน่ก็อย่าว่ากันเด้อแอดมินก็ อยากให้เลขเข้าซุมื้อนั่นล่ะท่านผู้ชมบ่ถิ่มบ่ปาคุณพ่อคุณแม่ บ่ว่าจะเป็นฮานอยรัฐบาลไทยลาว ท่านผู้ชม นอนดึกซุมื้อท่านผู้ชมเฮ็ดแนวทางตัวเลข คอมเมนต์กับคอมเมนต์ดีๆแน่เด้อค่ะเด้อให้กำลังใจกันท่านผู้ชมมื้อใดเลขหลุดก็อย่าว่ากันมื้อใดเลขเข้าก็มีก็ใช้โยกันเนาะค่ะเนาะ สามสอง สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า จักหน่อยนี่สิได้เซาเฮ็ดงานแล้วเด้ท่านผู้ชม เฮ็ดหลายแนวทางสิบ่ได้มานั่งเฮ็ดแต่แนวทางตัวเลขส่งให้พ่อแม่พี่น้องนี่บ่ สี่สอง ห้าแปด แม่นบ่ล่ะท่านผู้ชม เว้าหลายเว้าลืมเว้าหลายยายไปห้าแปดห้าเก้า เว้าหลายยายไปคือพี่น้องว่านั่นล่ะท่านผู้ชม ห้าสอง แปดเก้า แปดสอง และเก้าสองนะคะ ทุกคลิปที่แอดมินลงเป็นเพียงแนวทางเด้อท่านผู้ชม อ่า ย้ำเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชม บางคนบางท่านเขามาก็มีแต่อยากได้อย่างเดียวนะคะเนาะหันว่าเลขหลุดก็มาคอมเมนต์ด่าเฮา หันว่าเลขหลายก็มาคอมเมนต์ว่าเลขเฮาหลายจักสิเอาแนวใดเนาะท่านผู้ชม เด่นสามและสี่วิ่งสามรูดสามเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชม ก็ ลุย เลยเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นก็ค่อนข้างมาแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ท่านผู้ชมหกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะสามห้า ถึงแนวทางสิบห้าคู่วินสิลุดเด้อท่านผู้ชมเด่นสองตัวนี่มาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะเลขเด่นนี่หลุดยากเด้อท่านผู้ชมเน้นพิเศษปกติ วี ไอ พี สามรอบเท่านั้นท่านผู้ชมเลขตารางแอดมินท่านใดสิหยิบจับไปเล่นหวยหุ้นอะไรต่างๆก็ได้เลยเพราะว่า แนวทางตัวเลขตารางนี่ท่านผู้ชมเขาเบิดมือ ห้าแปดห้าเก้าและสี่เก้าเด้อค่ะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะสามห้าสามแปดสามสอง สี่เก้าห้าแปดและห้าเก้านะคะอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อคลิปยาวแล้วท่านผู้ชม ต่อมาเป็นชุดสามตัวท่านผู้ชมสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะคะ อ่ะอีพออีแม่แคปหน้าจอเอาสั่งสบู่ยาสีฟันศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามเด้อค่ะเด้อตอนนี้สบู่เหลืออยู่แพ็คเดียวท่านผู้ชมน้ำนมข้าวหากท่านใดที่จะสั่งนะคะเนาะ โทรมาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อล็อตนี้หมดแล้วท่านผู้ชมรอของเข้าอีกล็อตหน้ากะ ลายมืออยู่ได้ท่านผู้ชมหากท่านใดที่จะเอาสูตรใดสีใดกะโทรสั่งไว้ก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ สั่งสองชิ้นขึ้นไปส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อ ทุกอย่างเลยในร้านท่านผู้ชมหากท่านใดที่โอนสั่งสองชิ้นแอดมินส่งฟรีทั่วประเทศไทยท่านใดที่เก็บเงินปลายทางเสียค่าส่งเองอ่ะ สุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ